ใต้ฝากระโปรงรถของคุณดูแลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ พบกันพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้มมากับช่างโน้ตค่ะเหมือนเดิม วันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชม มาทำความสะอาดห้องเครื่องเนื่องจากปัญหาที่เราเจอนะคะ รถคันนี้ สิบสอง ปีนะคะ ก็เวลาที่เราเปิดห้องเครื่องมันจะทำให้รถเราดูโทรมเนื่องจากมันมีคราบเขม่าเยอะเป็นสะสมระยะเวลาที่นานๆนะคะ เดี๋ยวแก้มจะพาไปดูเลยค่ะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีน้ำยาสลายคราบไคลแม็กนะคะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าสะอาดนะคะ ใส่ฟอกกี้ แล้วก็มีแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ค่ะ แล้วก็แก้มจะมีแปรงตามไซส์นะคะ ที่จะช่วยขัดขัดตรงฝากระโปรงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีผ้าสะอาดสามผืนนะคะค่ะที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แก้มติดติดตรงนี้เพื่อป้องกันตอนที่เราฉีดฟอกกี้น้ำมันจะได้ไม่ถูกห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวแก้มจะให้ช่างโน้ตทำให้ดูก่อนนะคะ ว่าความแตกต่างเนี่ยมันจะออกมาเป็นประมาณไหนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้เรามีการเช็ดฝุ่นไปแล้วนะคะ สีมันก็จะดูหมองๆ เนื่องจากว่าตรงนี้แลกเกอร์มันจะไม่เหมือนกับห้องกับตัวถังนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวแก้มช่วยนะคะ ยิงตัวนี้มันก็ไม่ได้กัดมืออะไรนะคะ แต่ช่างเขาใส่เพื่ออะไรช่าง ให้ดูดีใช่ไหมโอเค <laughs> โอเค เห็นไหมคะ น้ำดำๆมันก็จะเริ่มไหลออกมาแล้ว คราบพวกนี้มันจะเกิดจากเขม่าแล้วก็ความร้อนที่มันสะสมนานค่ะ แก้มช่วยช่างโน้ตนะคะ แก้มจะใช้แปรงที่มันเข้าตามซอกซอยเริ่มขาวขึ้นนิดนึงแล้วนะคะนะคะ ห้องเครื่องนี้เราน่าจะลงสักสองสามรอบนะคะ เนี่ย มันจะได้ใหม่ ค่ะ ตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะคะ แก้มกับช่างโน้ตก็ขัดไป สองถึงสาม รอบเลยนะคะ ก็ถือว่า รถ สิบสอง ปีได้ประมาณนี้นะคะ แก้มก็ใช้ผ้าที่เปียกน้ำมาเช็ดน้ำยาออกนะคะ จริงตัวนี้ไม่ไม่ได้กัดมือนะคะ คุณผู้ชม โอเค ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะตรงนี้มันเป็นสีด้านนะคะ มันก็จะไม่เงาเหมือนตัวถังรถยนต์เรา แต่รับรองว่า รถเราใหม่แน่นอน ถ้าเราเปิดห้องเครื่อง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ความแตกต่างที่เราทำก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ อันนี้ก็จะยังสกปรกอยู่ ตรงนี้ก็จะขาวขึ้นนะคะ มันจะขาวได้ประมาณนี้นะคะ เนื่องจากมันเป็นสีด้านนะคะ ค่ะ มันก็จะไม่เงาเหมือนตัวถังรถยนต์เรา แต่ว่ามันจะดูดีมาก รถ สิบ ปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ค่ะ วันนี้แก้มก็เช่นเดิมนะคะ มาขายของเหมือนเดิมนะคะ น้ำยาตัวที่ช่างโน้ตถืออยู่เนี่ยชื่อว่า ไคลแม็ก นะคะ ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วสนใจอยากจะเอาไปทำเองนะคะ ก็สามารถติดต่อกับ AutoPlus ได้นะคะ หน้าร้านก็มีจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีบริการส่งด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้แก้มกับช่างโน้ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แก้มหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านและอยากทำตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใต้ฝากระโปรงรถของคุณดูแลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่